ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี ผิวสวยด้วยวิพาดา ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
สวัสดีครับพี่คิง
สวัสดีครับ
วันนี้รับกี่แกลลอนฮะ
เอาน้ำมันเครื่อง PT ไม่มีตอนสิบแกลลอน
โอ้โหสิบแกลลอน
เออ
ทำไมซื้อเยอะจังไปทำอะไรพี่
ก็ช่วงนี้ปลาโอกาแลทอดของพี่ขายดี
โถพี่น้ำมันเครื่องมันทอดปลาไม่ได้นะ
ใครจะเอาไปทอดปลาพี่จะเอาไปเติมรถเพื่อไปส่งปลากับลูกค้า
อ๋อได้พี่ได้ได้ได้
นี่บริการดีเยี่ยมเหมือนกับสโลแกนที่ว่า
ครับผม
PT ปั๊มน้ำมันที่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณ แต่ว่าขอจ่ายสิ้นเดือนนะ
เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ
เออรอเก็บเงินลูกค้าได้พี่ก็เอามาจ่าย
ได้ได้ได้
โอเคสิบแกลลอนมา
โอเค
พี่คิง โอ้โหอยู่นี่ตามหาตั้งนานว่างไหมพี่
ไงนาย โอ้โหว่างมากเพิ่งสั่งของเสร็จ
นี่ได้ข่าวว่าพี่นี่เป็นคนฉลาดเรื่องปัญหาชาวนี่พี่ตอบได้หมดจริงหรือเปล่า
โอ้โหอย่าว่าแต่ปัญหาชาวปัญหาครอบครัวพี่ก็ตอบได้
เฮ้ยเอาแค่ปัญหาชาวก่อนแล้วกันพี่ฟังคำถามดีๆกิ้งกือมีอยู่ร้อยขาถ้ามันเดินเลี้ยวขวามันจะเหลือขากี่ขา
อ่ะมา ฮะมันก็ต้องเหลือขาร้อยขาสิวะ
มันเหลือเก้าสิบเก้าขา
เก้าสิบเก้าขาได้ไง
เพราะอีกขาหนึ่งมันโบกขอทางอยู่เฮ้ย นี่นี่นี่ถ้ากิ้งกือมีร้อยขาถ้ามาเดินเลี้ยวซ้ายจะเหลือกี่ขา
<laughs> ก็เหลือเก้าสิบเก้าขาเพราะขามันโบกขอทางอยู่
เฮ้ยเหลือร้อยขา
ร้อยขาไงวะ
ก็เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
อืมอ่ะงั้นพี่ถามมั่ง
อ่ะถามมา
กิ้งกือมีร้อยขา
อืม
ถ้ามันเดินข้ามกองขี้หมาจะเหลือขากี่ขา
ก็เหลือร้อยขา
เหลือเก้าสิบแปดขา
เฮ้ยเหลือเก้าสิบแปดขาได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่าอีกสองขามันอุดจมูกอยู่
เอ๊ะโอ้โหนี่นี่ถ้าเกิดกิ้งกือร้อยขาโดดตึกลงมาจะเหลือกี่ขา
มันก็ต้องเหลือร้อยขา
เหลือสองขา
สองขาไงวะ
สองขาปิดตาไว้ที่เหลือหักหมด
แล้วถ้าไส้เดือนร้อยขาเดินข้ามถนนล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไส้เดือนไม่มีขา
โอ้
อะไรเนี่ยไปเอาน้ำมันมาเอาน้ำมันมา
เออ น้ำมันน้ำมันไม่ไม่ใช่เวลาเล่นมุกเอาน้ำมันให้
อะไรเนี่ย
ดังซิมเลยอะ
พี่ด้วยครับ
โอ้ยตัดผมมาให้ตบโดยเฉพาะเลย